อันนี้ยังไม่อิ่มเหรอลูกกล้าไม่อิ่มเหรออ่ะอ่ะยกไป อู้กินคนเดียวหมดถาดเลยอู้อู้โอ้โอ โอ้โอ โอ้โอ พิซซ่ากับปลาร้าอะไรไหนอันไหนอร่อยกว่ากัน อ๋อพิซซ่าเหรอ ไม่ใช่ปลาร้าเหรอเอ้า
ไม่
นี่จะหมดไหมนี่เหลือตั้งสามชิ้นอะ จะหมดปะ จะกินหมดไหม ถ้าไม่หมดไม่คืนตังโอเค
โอเค
ตังที่ยืมมาสองร้อยซื้อพิซซ่าถ้ากินไม่หมดก็จะไม่คืน ถ้ากินหมดก็จะคืน โอเค
โอเค
เราต้องทำตามกติกาโอเค หมดไหมเนาะประเทศไทยจงเจริญ
ก็ตายไปก่อน
สรุปแล้วอยากอยากกลับบ้านหาป้าเหินปะ
อย่า
คลิปนี้คลิปกินพิซซ่าของต้นกล้า แซ่บหลายแซ่บอีหลีอ่ำ อุ้ย อุ้ย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย